เอาสูตรขนมจากกากที่เราทำนมอัลมอนด์มาฝากตามสัญญาค่ะ อันนี้ก็คือกากจากการทำนมอัลมอนด์ที่เราตากและแช่เย็นค้างคืน เดี๋ยวเราเริ่มจากการผสมเมล็ดเชียหรือเมล็ดแฟลกซ์กับน้ำผึ้งหรือว่าน้ำหวานดอกมะพร้าวนะคะ อันนี้เขาจะทำหน้าที่เป็น binder ให้ขนมเราติดกันค่ะ จากนั้นนะคะให้เราพักเขาไว้ แล้วก็ผสมข้าวโอ๊ตกับกากนมอัลมอนด์ได้เลย ใส่ซินนามอนเพิ่มความหอมแถมช่วยลดน้ำตาลในเลือด ใส่เกลืออีกนิด แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วกลับมาที่ส่วนผสมเปียกนะคะ ผสมเนยถั่วกับเมล็ดเชียหรือว่าแฟลกซ์ที่เราผสมไว้ตอนแรก ใส่กลิ่นวานิลาเล็กน้อย เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน ผสมส่วนผสมแห้งและผสมผสมเปียกให้เข้ากันได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะคนยากหน่อยนะคะ แต่เราก็ต้องคนให้เข้ากันค่ะ ใส่ท็อปปิ้งตามชอบ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกรอบ จากนั้นนะคะก็ไปอัดลงพิมพ์ค่ะ อยากได้คุกกี้บาร์แบบบางๆ ก็ใช้พิมพ์เตาติ้งเนี่ยแหละค่ะ นำไปใส่เตาอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นนะคะก็นำมาตัดเป็นชิ้นขนาดที่เราชอบเลย จะกินเปล่าๆ หรือว่าเอาไปราดซอสช็อกโกแลตแล้วก็จิ้มนมอัลมอนด์ที่เราทำก็ดีมากๆ ลองดูนะคะ